ในระหว่างที่สิทธารถะกำลังเรียนรู้จากแม่น้ำอยู่นั้น โชคชะตาก็นำพาเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาให้เขาต้องเผชิญหน้าข่าวการประชวรหนักและอาจเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าทำให้มีผู้คนมากมายเดินทางมายังแม่น้ำเพื่อจะข้ามฝั่งไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในบรรดาผู้คนเหล่านั้นมีหญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินทางมาพร้อมกับลูกชายของตนเพื่อจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเช่นกัน หญิงผู้นั้นก็คือกัมมาลานั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เธอได้สละชีวิตคณิกาและกลายเป็นผู้นับถือในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ในขณะเดินทางซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากกระท่อมของวสุเทพริมฝั่งแม่น้ำกัมมาลาก็ถูกงูพิษกัด วาสุเทพซึ่งได้ยินเสียงร้องและเดินตามเสียงนั้นไป จึงได้ช่วยนำกัมมาลาและลูกชายกลับมาพักที่กระท่อม เมื่อสิทธารถะมองดูหญิงที่บาดเจ็บหนักจากการถูกงูพิษกัด เขาจำเธอได้ในทันทีว่าเป็นกัมมาลา ส่วนเด็กชายที่มากับเธอนั้นก็ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดใจ จนกระทั่งเขามองเห็นแววตาของเด็กชายและตระหนักได้ว่าเด็กชายคนนี้ก็คือลูกชายของเขา กัมมาลาในตอนนี้ไม่ได้เป็นหญิงคณิกาผู้เลอโฉมอีกต่อไป แต่เธอกลับเป็นเพียงหญิงชราที่สงบและมีเมตตา เธอดีใจอย่างที่สุดที่ได้เห็นสิทธารถะอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงด้วยรอยยิ้มอย่างสงบในอ้อมแขนของเขา เธอถามสิทธารถะว่าคุณไปถึงแล้วใช่ไหมคะ คุณพบความสงบแล้ว สิทธารถะยิ้มและวางมือเขาแนบมือของเธอ กัมมาลารับรู้ได้ทันทีและพูดว่าคุณไปถึงแล้วจริงๆด้วย ดิฉันมองเห็นค่ะ ดิฉันจะพบกับความสงบเหมือนกัน สิทธารถะกระซิบบอกกัมมาลาว่าคุณได้พบแล้ว กัมมาลาจะพยายามพูดต่อ แต่ลิ้นของเธอไม่สามารถตอบสนองได้อีกต่อไป สิทธารถะมองเห็นชีวิตเลือนรับไปจากในตาของเธอ และเมื่ออาการสั่นสะท้านครั้งสุดท้ายกระจายไปทั่วร่างของเธอ สิทธารถะก็ยกมือค่อยๆปิดเปลือกตาให้กับกัมมาลา และกัมมาลาก็จากไปตลอดกาล สิทธารถะนั่งอยู่ข้างเตียง มองใบหน้าไร้ชีวิตนั้นต่อไปอีกนาน พินิจปากเธอที่ตอนนี้อ่อนล้าและหดเหี่ยว เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิแห่งชีวิต เขาเคยเปรียบริมฝีปากนี้ว่าราวกับผลมะเดื่อสดผ่าใหม่ และในชั่วโมงนั้นเองที่เขาตระหนักได้ว่าทุกชีวิตไม่อาจทำลายได้ ชีวิตเป็นนิรันดร์ทุกขณะจิต สิทธารถะได้เรียนรู้ความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ และนั่นคือหนทางสู่การหลุดพ้นที่แท้จริงที่เขากำลังตามหา